สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้ก็วันอังคารที่สิบห้าเนาะครับเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเมื่อนี้แอดมินก็สิพาท่านผู้ชม ส้มสมนาสร้างน้อยครับ สร้างเปียกครับแต่ว่าหางบ่มันเปียกเป็นมัดโตครับ สร้างเปียก สร้างเปียกน้อยครับ เมื่อนี้แอดมินก็ เก็บรายละเอียดครับ เก็บรายละเอียดสร้างน้อยครับ ก็ยังสั้นได้แล้วครับเก็บไปเรื่อยครับ เก็บรายละเอียดสร้างน้อยครับ มันก็แล้ว แล้วตัวเดียวครับ
เปียกแนวไหนเนาะว่าได้เนาะตัวน่ะ
คือว่าสีชมพูมัดเนี่ยครับสร้างเปียกครับเพื่อนสร้างเปียกครับ สร้างเปียกก็สีดำเนี่ยแจ่ม สีชมพูสีนี่แหละครับสร้างเปียกมันเดินสร้างเปียกครับ ตัวที่สองครับด้านนั้นยังท่านได้เสร็จอยู่ครับ ถ้าสีดำก็เข้าไว้ครับถ้าสีดำ ถ้าสีดำก็เข้าไว้ ตัวนี้ก็เหลือแต่ ถ้าสแลกครับบัดนี้เหลือแต่ถ้าสแลก แอดมินก็ห้องก็เก็บสีห้องก็แล้วบางหันครับ เก็บรายละเอียด พ่อใหญ่เพิ่นมานั่งส้มครับ พ่อใหญ่ว่าคือสร้างแท้สั่นปันจังไดคือให้มันคือสร้างเดี๋ยวนั่น <laughs> แต่ก่อนก็เป็นปูนเนาะครับแต่ก่อนก็สีขาวร่องพื้น เป็นปูนสีขาวร่องพื้นบาดนี้แต่ง พอดีแต่งเป็นสร้างน้อยแล้วบาดนี้ก็คือสร้างครับ แต่งให้คือสร้างครับ สีดำ แต่งให้คือสร้างครับ
ยังหงเนี่ยบาด
ปั้นสร้างน้อยคู่นี้แล้วก็เหลือหงครับบาดนี้ อีกสามสี่มือก็สิได้ ขึ้นหงอีกแล้ว ครับส้มโดยรอบครับ เมื่อนี้ก็วันอังคารที่สิบห้าเนาะครับเมื่ออื่นนี่ก็วันที่สิบหก รุ่นแรกน้ำกันครับตัวที่บอกนะครับ นี่พ่อใหญ่เพิ่น ติดไว้นี่ละ เพิ่นว่า สามสอง พ่อใหญ่ว่าสามสอง ครับหลวงปู่ใหญ่เพิ่นก็เสร็จแล้วครับ เหลือแต่สร้างน้อยคู่นี้แหละครับ สร้างน้อยตัวแรกก็แล้วแล้วเหลือตัวหนึ่ง มือนี้แสงแดด แสงแดดมันถ่ายบ่งามครับมือนี้ แสงแดดมันสะท้อน ส้มโดยรอบครับ สร้างน้อยตัวนี้เอาองเสียเลยครับนี่ นี่เพิ่นว่าสร้างเปียก
ระยะนั้นก็จริง
<laughs> นี่สร้างเปียก <laughs> เอาแบบนี้เลย <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่จะอยากเอาไปซื้อบักกะดึงแล้วบัดนี้
ตัวที่สองก็ร่องพื้นสีดำไปครับ อีกจัก วันที่ สิบแปดสิบเก้าครับจะได้มาเก็บ
ใส่โซล่ามไว้บ่เนาะ
รายละเอียดอีกครับ แอดมินก็มีธุระ
คือว่า
มีธุระที่ไปครับ แอดมินก็มีธุระที่ไปเมื่อวันที่สิบหกสิบเจ็ดครับ เมื่อวันที่สิบแปดสิบเก้าก็จะได้กลับมาเฮ็ดให้ครับ เก็บมาเก็บสีอีกไหม ครับ พ่อใหญ่เพิ่นบ่เคยเห็นช้างน้อยเพิ่นก็ออกมาชมครับ ช้างน้อยเพิ่นว่า ปั้นปูนนี่เป็นช้าง หากมีผู้สนใจเนาะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับช่องสังวาลงานปั้น
ลูกลงมาเห็นจังสิว่าจังไดแล้ว
ช่องสังวาลงานปั้นกดกระไดกด ตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเดี๋ยวแอดมินก็สิได้พาท่านผู้ชมชม ในคลิปต่อไปเรื่อยๆคลิปต่อไปก็สิมีหงส์แล้วจากช้างน้อยครับ ต่อไปก็สิได้ไปเบิ่งโฉมหน้าของหงส์ หงส์ที่เป็นตัวยังไดครับ หงส์ที่เป็นตัวคือนกยูงบ่คือตัวจังใดก็ให้แอดนี่ท่านผู้ชมไปชมในคลิปต่อไปเนาะครับ เดี๋ยวแอดสิได้พาท่านผู้ชม เบิ่งโฉมหน้าหงส์ ต่อไปครับในคลิปหน้าครับ ขอให้ท่านผู้ชมติดตาม ช่องสังวาลงานปั้นไปเรื่อยครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นคลิปหน้าครับมีหงส์ คลิปนี้ก็เป็นพระ ปั้นปูแล้วแล้วก็เป็นช้างน้อย ช้างน้อยเสร็จแล้วแล้วก็สิเป็นหงส์ครับ หงส์แล้วก็สิขึ้นไปด้านเมฆไปปั้นพระอีกครับสามองค์ พญานาคหนาปก พญานาคอ่า ปางนาคปกหาเสียนครับ ด้านเมฆครับ ท่านผู้ชมเพิ่นมาส้มครับ ส้มสร้างน้อย ยังบ่ทันได้เสร็จสิ้นครับเหลือท่าสแลกครับ เหลือแค่ท่าสแลกท่าสแลกก็คงสิเสร็จ สร้างตัวแรกครับ หากถูกใจสนใจครับอยากได้ไปปั้นไว้หน้าบ้านครับ หรือใส่วัดใส่ว่าปั้น ถวายหลวงปู่หลวงตาอยู่วัดก็เบอร์แอดก็
ติดต่อมาเลย
ติดต่อมาได้ครับเบอร์แอดก็ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสองสามเก้าแปดหกศูนย์ครับเบอร์แอดครับ ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสองสามเก้าแปดหกศูนย์ ติดต่อมาเบอร์นี้เลยครับ
แย่งไปผักมันนั่น
ด้านหลังครับ พ่อใหญ่บ่ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่ <laughs> มานั่งเบิ่งสร้างอยู่บ่ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่ <laughs>
โอ้บ่ฝันไปสร้างสิ่ง ฝันอยู่นะมันสิเป็นตัวใดเพราะว่า มักมันมักเจ็ดห้าเป็นนี่อยู่
เออพ่อใหญ่มักเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดไปแต่นี่
มักเจ็ดห้าห้าเจ็ดที่พ่อใหญ่ อืม ได้ซื้อไปไว้แล้วไปล่ะ
ออกมาเบิ่งดู
มาเซ็ตแล้ว
ซื้อซื้อได้อยู่หรอก
เออ
ออกมาเบิ่งดู
โอ้ ผมก็สิได้ซื้อนำอยู่นั่นแหล้วพ่อใหญ่
เลย
<laughs> ได้เจ็ดห้าห้าเจ็ด <laughs> นี่ครับเพิ่นมานั่งส้มสร้างน้อย
อืม
ข่าวไทยรัฐ
พ่อใหญ่ผู้นั่งเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพปั้นสร้างปั้นพระครับ
ออกมาโลดบ่ได้ว่าได้ล่ะ
เพิ่นก็เคยถือมาหลายงวดเพิ่นก็เลย เป็นเจ้าภาพปั้นพระ
เน้นล่างเลยล่ะตัวนี้บ่มีคำว่า
ปั้นสร้าง
นั่นเลย บ่ให้เอาขึ้นบน
สามสองเลย
กันขึ้นบนก็ ก็บ่ได้เงินคือกันสามสองนี่ก็คือกัน แต่ว่า จังว่าได้กันไว้นั่น สามสองเป็นหกเป็นเก้าแม่นบ่ล่ะ เพราะว่ามันเอาขึ้นมาน่ะมันงามนะสามสองนั่น
ที่
แม่น
ของเจ้าแม่ทองดำทีครับ
แม่น สามสองนี่เอาขึ้นมางาม
สามสอง งวดนี้ครับงวดวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนนี่ครับ สามสองท่านผู้ใหญ่ว่า <coughs> ถ้าหากท่านผู้ชมก็ ได้ยินได้ชมก็
ก็อย่าลืมซื้อเพราะว่ามืออื่นนี่เด้มือมันนั่น
พิจารณาเด้อครับเด้อ แอดมินก็บอกเป็นเพื่อเป็นแนวทางให้แอดมินก็เดี๋ยวสอบถามพ่อใหญ่ให้ละ
เสี่ยงโชค
งวดนี้ละก็ลองลองเบิ่ง พิจารณาเบิ่งครับ
ระหว่างหู้อยู่ผู้บักแง้วกับด่านนาคไถไปสิ
พ่อใหญ่เพิ่นก็บอกตัวนี้ละ
มาดนะ ภูมิภูมิใดสิมาด เพราะว่าภูมิ ด่านนาคไถนี่ก็ หัวบ่มันใส่ย่อยเด้ภูมินี่ก็ได้ ผู้บักแง้วนี่ก็ จะเป็นจังไดบ่ทันได้ลองนี่ล่ะคันลองกันนี่ล่ะคือสี่ หกเพิ่นนี่ล่ะ
ครับสี่หก
ผู้บักแง้ว
นี่ล่ะพอดีได้ถาม
เนี่ยแม่ทองดำผู้บักแง้ว
พอดีแอดมินก็พอดีได้ถามพ่อใหญ่ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเด้อครับเด้อ
เนี่ยแม่ทองดำผู้บักแง้วนี่ สี่หก
วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางแอดมินก็บอก
คือบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะเลขมันมีเท่าสองคู่เท่านั้น
ครับ
สามสองกับสี่หกเท่านั้น
ครับ
เลขนะ มันคนละหู้
เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ
หู้หนึ่งมันเอาขึ้นมาสามสองหู้หนึ่งเอาขึ้นมาสี่หกนะ
หกสี่สามตัว
อืม
สี่หก
ซ่าเอาแตะ
เลขบึ้งเลย
กัดซ่าเป็นตะเกาเด็กก็การันตีได้ร่นแล้วก็ถือว่าเปลี่ยนแนวนั่นนะ
เลขบึ้งหกสี่สามเนี่ย
ครับของเจ้าแม่ทองดำเพิ่นว่าหกสี่สามซั่นครับ พ่อใหญ่ว่าหกสี่สาม
มันจะเป็นตัวกลับ
อืม
ถูกครับ
คือสิสามสี่หกบ่จักว่าซั่น
รางวัลที่หนึ่งหมดแล้ว ซื้อมาได้สามใบเลยจ้ะ สามสี่หกก็ดี
โอ้ได้ซื้อสามใบแล้วบ่
ซื้อมาแต่โดนแล้ว
โอ้
มันบอกหมดแล้วคน้
โอ
เดี๋ยวสิบแปดล้านแล้วตัวเลข
โศกๆกันหมานเด้อผู้ซื้อก็ดี
แต่ว่าเลขคนละโต
แม่นบ่
อ่า
เลขคนละโตเลขสามทั้งหน้าคนละโตเลขท้ายคือกันหมดอยู่สามสี่หก
สามสี่หก เนี่ยครับแอดมินก็ได้มาสอพ่อใหญ่เพิ่นก็ว่าสามสี่หกก็มี
ปาดมันบ่มีบ่
คือแอดมินบอกนี่ละ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเด้อครับเด้อขอให้
ซื้อ
ถือเลขถือหวยลำๆรวยๆวันที่สิบหกนี่ละงวดนี้แหละครับ ท่านผู้ชมก็ให้โชคๆกันหมาน
โชคมีลาภเลยครับ
ปราศจากโรคภัยโรคโควิดก็จะทำมาไกลเนาะครับเนาะ มีเงินมีทอง
โลก
มีเงินมีทองถือเลขถือหวยด้วยเงินด้วยทองเต็มถงเต็มไทยตัวงวดนี้
มี ตัว
ขอให้อยู่ดีมีสุขครับ ปลดทุกข์ได้สั่นพ่อใหญ่ว่า ปลดหนี้ปลดทุกข์ปลดสิน
สร้างนั่นสร้างนี่ตัว
ถืองวดนี้ขอให้ ลำลำรวยครับวันที่สิบหกงวดนี้ครับ เอาหนักๆรถครับ ขอให้ท่านผู้ชมคิด พิจารณานะครับเนาะแอดมินก็บอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภลำลำรวยๆครับงวดนี้ครับ ปราศจากโรคโควิดทุกคนครับสวัสดีครับ